ถูกแล้วเจ้าจ้างคนโอหาคนมันหนักคอยกินหนังให้เอง
อ๋อ ครับ
คือว่ามันก็คู่ค่ายก็บอกกี่ตังคอยกินหนังเอาตรงไหนก็ได้
อืม
มันจะอยู่คู่ค่ายกันมันก็นั่งได้ เรแก่ญาติมิตรนะ สนิทชนที่เวียนวนตายเกิดกำเนิดมาสรรพสัตว์ทุกส่วนหน้าเทพารักษ์ จงประจักษ์ในกุศลผลนี้นาจงพ้นทุกข์ ประสบสุขทุกเวลาสมดังข้าวที่ให้ด้วยใจเธอนี้มีนะ
สาธุสาธุ
ว่ามีแต่โชคจะใช่
โอ้หลวงปู่ก็สิเมื่อยเนาะปู่เมื่อยเลย
ปูเมื่อยเลย เมื่อยแล้ว
มันเหตุจึงได้ได้แล้วคือว่าเขาให้สั่งมาทำ มันก็ต้องไปตามหน้าที่ ต้องกลัว
ไปเลย
อ๋ออะไรมือปูเลยปู
เออ
โอ้ตัว
ใช่ครับว่า
นั่นแหละบัญชีน้องก็อยู่นั่นแหละเออบนทาง
เอาสิได้บ่ ตอนนี้ละ
อืม
ก็วิธี
อ่ะอันนี้ปู่เขียนไว้ให้เราเนาะครับเนาะ
เออนั่นแหละได้สองใบแบ่งกันคนละใบก็ได้
คือกันบ่
ของแท้แน่นอน
เอาเด้อนี่ครับนี่ชัดบ่เนาะบัดนี้เนาะ
ของแท้ต้องของของ
ก็ยังบอกเห็นบอกของใครคืบให้เบิ่งน่ะ
ของแท้ต้องเอามือปูเลย
โอ้
ฮะ
มันใบใหญ่มันเต็มกล่องพอดพี่น้องเอาอาจจะบังมือ
เอาพี่น้องครับเตรียมเตรียมจดเตรียมแคปแล้ว
เจ็ด
นะเด้อ
นะครับ
ห้าเก้าศูนย์หกห้าแปดสองโอ
นะครับผมจดเลยนะครับ
เลือกก็เอาตั้วตัวนั่นมาเทียบเบื้องนั่นนั่นตัวเก่า
จดเลยนะครับ จดเลยครับจดเลยครับ ผมจดเลยนะครับ ตอนนี้ได้แล้วครับตัวเลข
สดเลยนะครับเด้อพี่น้อง
ปูเที่ยว
นะครับ
บ่เจ้าเจ้าปลดไอ้ตัวเก่ามาเทียบนั่นตัวเก่ามัน
นี้ โอ้ถ้าถ้ามือบังก็จะว่าเด้อพี่น้องมันแผ่นเด่นแท้
ศูนย์หก เจ็ดห้าเก้านี่คือเป็นเลขปูมาครับ
จ้ะ
ศูนย์หกก็คือเลขปู
ใช่อันนั้นของไอ้ไข่
อันที่ห้าแปด
อันสุดท้ายจ้ะ
ห้าแปดสองมาครับ
จ้ะ
ห้าแปดสองคือเป็นเลขทูบอะครับ
เลขถูกของ
อันนี้ปูจุด
เป็นลูกทูบ
ไอ้ไข่
ได้เนาะ
ไอ้ไข่ที่ปูจุดนะครับ ถูกแน่นอน
คอยไม่ค่อยไม่ค่อยจุดหรอกคือว่ามันหลายตัวหลายตัว
เจ็ดห้าเก้า เลขสองตัวห้าหก
บัญชีนะครับ บัญชี บัญชีธนาคารนะครับปู
บัน มันไม่ใช่ห้าหกหกศูนย์หก
โอ้ยศูนย์หก
ธนาคารนี่ธนาคารหยังปูหูเนาะบัดนี้
นี่ธนาคารของน้องของคอยไม่มี
ธนาคารออมสินครับ
ธนาคารอันไหนครับออมสินบ่
ออมสินออมสิน
ครับถ้าออกมาศูนย์สองศูนย์ส่วนมากจะเป็นออมสิน
ธนาคารออมสินนะครับ
แม่นบ่ออมสินบ่
ออมสินออมสิน
จะได้เขียนตรงนี้ให้เพิ่น
ครับเขียนให้หน่อยครับผมปู
ขออนุญาต
ถ้าเอาของคอยไปไผก็จะมาส่งให้ถึงที่มันต้องของน้องแม่นบ่ล่ะ
เขียนเลยครับ
อ๋อเดี๋ยว
ครับผมอ่ะ
ครับผมขออนุญาตนะครับลาย
เดี๋ยวนะครับคุณพี่ประดิษฐ์เดี๋ยวเดี๋ยวแอดมินเขียนให้
ลายมือปูเองเลยนะ
เอา
เบิ่งไหมอีก
ครับผม
เขียนเขียนหยัง
เนาะเพราะว่าปู
เขียน
เอา
อาจจะเขียน
เลขเลยครับปู
เขียนเลขครับปู
บ่ต้องไปเขียนซื้อหยังก็ได้ครับเขียนเป็นตัวเลขเลย
หลายตัวเนาะครับไอ้ตัวหนังสือมันหลายนะครับเดี๋ยวแอดมินจะเขียน
เขียนตัวเลขเลย
ครับ
ครับ ที่ที่ปูเขียนว่าถูกแน่นอนนะตามที่ปูเขียนนะครับโอ้โห
เฉพาะตัวเลขให้เบิ่งเนาะ
โอ้นี่ลายมือปูเองเลยครับเด้อ
ของแท้นี่คือของแท้
บ่จงไว้เลยตัวนี้บ่จงไว้เลย
นี่ของจริงของจริง
ของจริง
เอาคอยไปลืมอีกละโอ้ย
อ้าวมึงครับ
นี่
อยากให้เขียนลายมือปูสดๆ
ครับ
ห้าเจ็ดห้าเก้า
อือหือ
หกศูนย์
แค่นี้ศูนย์หก
อืม ศูนย์หกเออ
บัว
ศูนย์หก
ตัวตัวสามตัว
มองก็บ่เห็นหาหก
อันนี้
ห้า
ห้า
แปด สอง ถูก
ต้องมีแบบนี้ถึงจะใช่
นี่คือลายมือปูเอง
ครับ
ถูกแน่นอน
ปึ๊บนานสาธุสาธ
นี่
เอามาบาดนี่
ุ
นะครับ
สาธุถูกแน่นอน
เอาเบิ้งเบิ้งอันปู่เขียนอีกเทียนึงนะครับนะ
เนี่ยดูบอกคอยบอกว่าถูกของคอยก็ถูกเด้อ
ครับปู
อ่าดูดูดีดี
ครับ
อ่าถ้าถูกตัวนี้ให้ถึงก็ถอยได้หนึ่ง สอง สาม
ยังอีกเนาะบัดนี้
เจ้าจะเอาถอยให้เอาขึ้นเอาเกิน
เอาเกิน
เกินนิ้วหนึ่งเนาะ
ครับ
อ่า
ของแท้ต้อง
เอาเกินไปหนึ่ง
ของแท้ต้องแบบนี้นะครับ
สอง สามอยากถอยไหม
นั่น อยากถอยครับ
ถอยเท่าไหร่ถอยบอกมานะ
ถอยนิ้วหนึ่ง ถอยนิ้วหนึ่ง
อ่านิ้วหนึ่ง ถอยเราเห็นบ่
นี่อย่างเนาะปู่เห็นอย่างนี้
เล่นกลให้ดู
เล่นก้น
เล่นโกนให้ดู
อืม
โอ้โหถอยไปเป็นนิ้วเลยตัวเมื่อกี้
ไม่เชื่อพระจะไม่เชื่อผู้ใด
โอ้แสดงว่างวดนี้ปูมีความมั่นใจ
ก็คือเก่าคือเก่าโยม
พอแล้วอยู่เนาะ คือเก่า
คือเก่า
จ้ะ
อืมนะครับงวดเก่างวดก่อนก็
ปล่อยแล้วไม่มีลืมไม่มีหลง
ครับปล่อยแล้วไม่มีลืมไม่มีหลงสำหรับปู่จำลองหรือปู่ขังนะครับ
ไม่มีเพิ่ม
ไม่มีเพิ่มเจ็ดห้าเก้า
ไม่มีเพิ่ม
แต่ก็ตัวเพื่อไม่มูนั่นเด้ว่าหลายๆตัวนี่เอาบ่
ศูนย์หก
เจ็ดห้าเก้า
นะครับ อืมมันมันคอยซีแมนตัว
ศูนย์หก
เออ
เลขทูบนี่ ห้าห้าแปดสองปู
ห้าแปดสอง
ห้าแปดสองจี คอยของบักไข่คอยก็บ่ค่อยรู้จัก
ของ
ครับผมท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวเราออกมาข้างนอกก่อนนะครับนี่ก็คือตัวเลขของปู่จำลองนะครับผมงวดวันที่สิบหกตุลาคมหกสี่นี่คือลายมือของปู่เลยเด้อนะครับเป็นลายมือของปู่เลยนะครับมีเลขเจ็ดเลขห้าเลขเก้านะครับสามตัวเจ็ดห้าเก้า ห้าแปดสอง สองตัวมีศูนย์หกนะครับหกกับเก้าตัวเดียวกันเด้อพี่น้องนะครับผมหกกับเก้าตัวเดียวกันนะครับผมก็อย่าลืมนะครับมีเลขน้อยโตนะครับผมนะครับตัวเลขน้อยตัวมากเลยแต่ให้ท่านผู้ชมนะครับผมไปวิเคราะห์พิจารณานะครับสำหรับปู่นะครับท่านจะให้ลักษณะแบบนี้นะครับสำหรับท่านใดที่ตามปู่จำลองอยู่ก็น่าจะทราบกันนะครับปู่ขังปู่จำลองนะครับผมเราตามให้เลยเด้อเจ็ดห้าเก้า ห้าแปดสองนะครับสองตัวก็คือศูนย์แปดนะครับโอ้ศูนย์หก ศูนย์หกขออภัยครับผมนะครับหกกับเก้าตัวเดียวกันก็น่าจะเป็นศูนย์ เก้าศูนย์หกนะครับผมนะครับก็สามารถที่จะเป็นได้นะครับผมก็ให้ท่านผู้ชมนะครับแคปหน้าจอได้ก็แคปได้เลยเด้อนะครับผมหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งกำลังใจนะครับเนาะนะครับผมนะครับอ่านะครับผมสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่เข้ามาแล้วอย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับทางช่องคนกับช้างและช่องอีกช่องสำรองคือช่องคนกับช้างพารวยนะครับผมนะครับพี่น้องเฮานะครับผม